รายงานสรุปค่าคอมมิชชั่นแบบรวมนะคะ CM เก้าศูนย์สาม นะคะ จะเป็นรายงานที่สรุปค่าคอมมิชชั่นรวมทั้งหมดทุกทีมนะคะ ที่บริษัทตั้งทีมไว้นะคะ การประมวลผลนะคะ เราก็เลือกปีที่เราต้องการให้ประมวลผลนะคะ แล้วก็เลือกเดือนนะคะ อันนี้ตัวอย่างสมมุติว่าจะประมวลผลเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กดคำว่าแสดงรายงานนะคะ รายงานก็จะขึ้นมา อ่า อันนี้ตัวอย่างนะคะ ขึ้นมาทุกทีมเลยนะคะ ที่เราตั้งทีมที่จะคำนวณค่าคอมไว้นะคะ ถ้าตัวมันเล็กนะคะ เราก็ขยายได้นะคะ อันนี้คือกดย่อขยายนะคะ อันนี้ standard นะคะ จะแสดงถึงนะคะ ยอดรายได้นะคะ ที่ได้รับจริงของแต่ละทีมนะคะ ยอดยางทั้งหมดนะคะ ว่ากี่เส้นแต่ละทีมเนี่ยทำยอดยางทั้งหมดกี่เส้นในแต่ละทีมนะคะ แล้วก็ยอดอะไหล่กี่บาทนะคะ ค่าแรงกี่บาทนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จำนวนค่าคอมที่ท่านเจ้าของกิจการจ่ายในแต่ละทีมว่าจ่ายกี่บาทนะคะ ก็ทำการสรุปให้นะคะอ่าแล้วก็เราสามารถเซฟนะคะเป็น Excel พี ดี เอฟ Word ได้เลยนะคะ หรือนะคะ Print นะคะ เพื่อแสดงรายงานต่อท่านเจ้าของกิจการต่อไปนะคะ